แล้วเราก็ใส่แป้งลงไปแบบนี้
โอ้เยอะเยอะเยอะ
ฉันเห็นนะกล้องตรงนั้นน่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะทุกคน
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะทุกคน
ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะคะ ปีใหม่ปีนี้ปี 2023 ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกันมากๆ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของปีก็อยากจะมา recap ปีที่ผ่านมาให้ทุกๆคนแบบฟังแล้วก็ enjoy ไปกับอาหารที่เราจะมากินกันวันนี้นะคะ บอกก่อนว่าวันเนี้ยไก่ที่เราซื้อมากี่ชิ้น
30 ชิ้น เบาๆ คนละ 10 ชิ้นเบาๆ
จุกๆ
เบาๆ ไก่ซอสเกาหลี hot and spicy ใช่ไหม แล้วก็มีไก่ทอดราดชีสแบบนี้ทุกคนเนี่ยน่ากินมาก
ใช่ ใช่
แล้วเราก็จะมีตักบอกกีกับเห็ดนะคะ นี
แล้วก็มาม่าชีสค่ะทุกคน
่
จะมากินกันรอก่อนที่จะพูดเรื่องราวต่างๆ
เริ่มกินจากอะไรดีอ่ะ เดี๋ยว
ขอแกะสาลายก่อนอยากกิน
ฉันก็มีของฉัน ฉันไม่แย่งของเธอหรอก
เฮ้ยระวังนะของฉันทำอะไรผิดน่ะ เราต้องเริ่มจากเมนหลักของเราก่อนหรือเปล่า ไก่ทอดซอสเกาหลีของเราน่ะ นี่เลย
แจ๊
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 ชีสด้วยนะอ่ะ ชีสไม่ยืดเลย
ปิดป้าทำไมทุกคน
อร่อยมากทุกคน เดี๋ยวเปิดร้านเลย
ใช้ชีสแล้วดีมาก
เผ็ดอะ ปีนี้ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่ทำ YouTube มาเราก็ทำมาได้เกือบปีแล้ว1
ปีละ
ปีที่ผ่านมาก็ได้ลองผิดลองถูกหลายๆอย่างมากแบบมากๆ เราเพิ่งเรียนจบกันมาด้วย แล้วเราก็มาเปิดช่องกันแบบคิดว่าจะทำเล่นๆ ตอนแรกก็คิดว่าทำสนุกๆ ไม่ได้จริงจังอะไร สุดท้ายก็ ขอบคุณแบบที่บ้านครอบครัวหลายๆคนที่แบบคอย support ให้เราทำตรงนี้แบบ
Support
support มากๆด้วย แล้วก็ตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าแบบว่า จะมีผู้ติดตาม คือมันก็ไม่ได้ถือว่าเยอะมาก แต่ว่าก็ถือว่าเยอะสำหรับพวกเราแล้วอะในระยะเวลาแบบเกือบ1 ปีที่เราทำกันมาก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆค่ะ
1 ปีที่ผ่านมาด้วยความที่เรามีกัน3คนใช่ปะที่เรียนจบมาพร้อมกันอะไรเงี้ย อาจจะมีคนอื่นมาจอยๆบ้างอะไรอย่างงี้แหละแต่ว่าแบบหน้าคลิปอะไรเงี้ยแต่หลังคลิปอะสุดท้ายแล้วเราก็ทำกันอยู่3คนเริ่มกันอยู่3คนทุกวันนี้ก็ยังทำกันอยู่3คน
อ๋อทุกคนพูดไปหมดแล้วค่ะสุสนามีอะไรจะพูด
ก็เป็นแบบที่แบบรู้สึกแบบที่สองคนนี้รู้สึกเหมือนกัน ก็อยากขอบคุณทั้งสองคนนี้แหละที่แบบว่าพากันแบกจนมาถึงตอนนี้ที่แบบไม่ล้มเลิกไปก่อนตั้งแต่แบบ 3-4 คลิปแรกอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆปะ
เราต่างคนต่างแบกนะ ทุกคนช่วยกัน
แบบต่างคนต่างแบกแล้วก็มีแบบว่ามีช่วงที่ท้อนะ
ดึงตัวเองขึ้น มี
แบบช่วงที่แบบไม่มีคนดูเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่คลิปไหนที่แบบคนดูขึ้นก็แบบโอ้
ดีใจมากคลิปไหนแบบคนดูคนแชร์เยอะเราก็รู้สึกแบบ
ดีใจมาก ปลื้มปิ่มปลื้ม่ใจคนมาชมนู่นนั่นชมนิดหน่อยอ่ะหรือแบบพูดถึงนี้หน่อยมานั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือดีใจเด้อ
ใช สัญญาว่าในอนาคตเราจะเต็มที่กับตรงนี้ให้มากขึ้นแล้วก็จะทำคลิปให้มีคุณภาพกว่านี้จะสรรหาคอนเทนต์ดีๆมาให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ
แล้วก็จะไปซื้อไมค์ใหม่ด้วย
สัญญาว่าจะไปซื้อใหม่ๆจะซื้อกล้องดีๆมาให้ทุกคนนะคะปีนี้ก็ขอฝากเป็ดตัวเล็กๆ3ตัวนี้ไว้ด้วยนะคะทุกคนหวังว่าจะทำคลิปทำอะไรหลายๆอย่างมาให้มีคุณภาพมากขึ้นค่ะแล้วก็ฝากติดตามพวกเราในอนาคตกันด้วยนะคะ
ว่าจะทำอะไรกันเพิ่มเติมไหม
ใช่
แล้วก็เราเคยพูดไปหรือยังว่าจุดเริ่มต้นของเราอะมันมาจากอะไรแบบการทำช่อง Three Little Ducks ขึ้นมามันมาจากอะไร
ก็คือ ด้วยความที่เอางี้กันพวกเราอ่ะเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเราเริ่มแบบโตกันมาตั้งแต่แบบอยู่ด้วยกันอะทุกยุคทุกสมัยของกันและกันใช่ปะพอเราโตมาใช่ปะเราก็เข้ามหาลัยเดียวกันจบอะเราจบพร้อมกันอีกเราก็แบบยังไม่มีงานทำใช่ไหมเราก็แบบ มาหาอะไรทำร่วมกันหน่อยพอเราคิดว่าเราจะทำ YouTube ปุ๊บใช่ปะเราก็มาคุยกันคืนนั้นเลย แล้วเราคิดชื่อกันคืนนั้นเลยพอเป็น Three Little Ducks เพราะว่าเป็ดมันสามารถทำทุกอย่างได้อะคือมันไม่มีอะไรที่โดดเด่นเป็นพิเศษเราก็เลยอ่ะเป็นเป็ดละกันแล้วก็เป็นเป็ด3ตัวก็เป็น Three Little Ducks
แล้วเราอยู่กันเป็นแบบเป็นก้อนอะ
จริงๆจุดประสงค์การทำ YouTube หลักๆอ่ะอันเนี้ยตอน
อยากเก็บเป็น memory ด้วยนะ
เราสนุกเราอยากทำเราอยากเก็บไว้เป็นความทรงจำซึ่งแอบยอมรับว่าจริงๆเราก็มีเพอไผ่ แอบไปทำอย่างอื่น
เธอไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำไปเก่งมากช่วงหนึ่งที่หายไปเพราะว่านุชไปทำงานด้วยแล้วนะก็ทำ thesis
ซูก็อยู่คนเดียวเฮ้ยซูไม่ได้มีโปรเจกต์เดียวนะทุกคนซูมีหลายโปรเจกต์นี่ซูกำลังซุ่มทำฟาร์มอะไรนะฟาร์มอะไรนะ
จระเข้
เดี๋ยว เอาฉีกซูกำลังซุ่มทำฟาร์มแมวทุกคนซึ่งอินชาอัลลอฮ์ถ้ามันสมหวังหรือมันแบบยังไงก็อุดหนุนได้นะแมวซูน่ารักมาก
ใครอยากได้แมวน่ารักน่ารักหรือว่าใครอยากติดตามแมวซูไปติดตามที่จีไหน
valen.baby 6ค่ะ
เออ
ถ้าทุกคนที่ติดตามอยู่น่าจะเคยเห็นแบบสวบบ้างใน YouTube ใช่ไหมคนคนนั้นจริงทุกคนบอกได้นะอยากให้เราไปทำคลิปไหนทั้งที่เรา
แบบชอบดูเราทำอะไรกันอะไรเงี้ย คนที่เป็นมกบังเขาก็เก่งเหมือนกันเนาะ
นั่นดิ
เขากินหมดได้ไงอ่ะ
ไม่แล้วเขากินโดยไม่พูดได้ไงอ่ะ
เนี่ยขอวิธีกินไก่ให้อร่อยดิ
จริงเหรอ คนเยอะแยะน่ะ
มันบอกว่าต้องเอาไก่อะ เข้าไปในฟันกรามอะแล้วก็ค่อยลูดออกมา พวกรสชาติอะมันจะได้โดนที่กระพุ้งแก้มใช่ไหม
ใช่มันจะแบบ ออกมาแบบ
เอาไก่อะ อะไรนะเข้าไปที่กระพุ้งแก้มแบบนี้
อ่ะ
แล้วเข้าไปที่กระพุ้งแก้ม
แล้วก็กัด
พอติด แล้วก็ดูดออกมา
นี่ทุกคนแค่นี้มันก็หายหมดแล้ว
เราอะอายุ23ปีเนี้ย24
นะอายุ22ปีนี้23เรียนจบมาครึ่งปี
ใช่นุชกับนาอายุเท่ากัน
สู้จบ brand communication มานะคะทุกคนพวกสร้างแบรนด์แบบว่าเป็น brand consult อะไรเงี้ย
นุชเรียนจบวิทยาลัยนานาชาติจีนมาค่ะพวกแบบว่าจีนธุรกิจภาษาจีนอะไรอย่างเงี้ย
นี่ฮาว
นี่ห้ามแต่จะหาว
<coughs> แต่เจียฮาว
นาเคยแนะนำตัวแล้วนาเรียนจบสถาปัตย์ค่ะแค่นั้นแหละ
ใช่เรื่องออกแบบภายในทุกคนใครอยากจ้างจ้างได้
ใช่ ไม่ต้องยางไม่ต้องยาง
เออก็ได้อ้าวทำไมอ่ะ
ซึ่งก็ตามนั้นที่สุดว่าไม่มีใครจบ สายด้านนี้มาเลย แบบเบื้องลงเบื้องหลังไม่มีใครเรียนจบมาเลย ก็มาลองผิดลองถูกกันในนี้แหละที่มานั่งทำกันใช่เอาจริงๆตอนแรกที่เริ่มทำ
ใช่
YouTube อะซูพูดไม่เก่งเลย
ซูไม่พูดลองกลับไปดูแรกๆดิ
แล้วนี่คือซูพัฒนาขึ้นมาเยอะมากแบบมากๆแล้ว แต่ถ้าเห็นคลิปไหนแบบซูเอื่อยๆซูง่วง
ซูหมดพลัง
ซูง่วงใช่
ซูไม่มี energy ซูชาร์จแบต
รู้ป่ะทุกคนที่เรามาทำ YouTube ด้วยกันอะเราไม่ได้รักกันนะ
เออแต่เราไม่เคยใครคบ
เราเกลียดกันจะตายเราแบบนั่งหยุมหัวกันอยู่ทุกวันเราตีกันตั้งแต่เกิดอะ
เจอหน้ากันมา22 ปีอะทุกคน22 23 ปีอะ
แต่ซูไม่เคยรักเราเลย
จริงซูไม่เคยรักเลย
ซูไม่เคยรักเราเลยซูไม่เคยแบบทำอะไรให้เรารู้สึกว่าซูรักเราเลยอะ
รักฉันไหม หอมแก้มฉันสิ
เดี๋ยวฉันหอมมาบ้าง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรทุกคนบอกบ้างเราไม่สำเร็จอะนอกจากเราจะกินไม่หมดแล้วเราไม่สามารถ กินโดยไม่พูดได้อะ เราลองพยายามกินโดยไม่พูดอีกสักรอบไหมอะ